สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS คลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องของการสกัดค่า TRMM นะครับ เข้าไปสู่ ข้อมูล ที่เราต้องการนำไปวิเคราะห์ต่อนะครับไม่ว่าเราจะเก็บในเรื่องของ text file หรือว่าเก็บในตัว vector เองนะจากคลิปก่อนๆ โดยคลิปนี้นะจะพูดกรณีที่เราต้องการสกัดค่า จุดสถานีนะครับ สกัดค่าฝน สะสม รายวัน ในแต่ละสถานีนะครับ โดยที่ในช่วงพายุโพดุลเนี่ยนะเรามี ยกมา 5 วันนะครับ แล้วเรามีฝนสะสมรายวันที่เราดาวน์โหลดจากเว็บ Geovanni นะครับ เราเลือกโอเค 29 ตรงนี้ แล้วเราก็เลือก 29 อันนี้ก็ได้วันที่ 1 แล้วก็ 30 กับ 30 แล้วได้วันที่ 2 จนถึงวันที่ 2 นะฮะ เราก็ได้วันที่ 5 นะฮะ แล้วก็เลือกติ๊กถูกตรงนี้ แล้วเราก็ plot data แล้วก็ save ใช่ไหมครับ เราก็ save <coughs> save เป็น geotiff ในแต่ละวัน แต่ทีนี้เราต้องการรู้ว่า แต่ละสถานีเนี่ย มีค่าฝนสะสม ในแต่ละวันเป็นเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นเรื่องของ ข้อมูลเชิงพื้นที่และเวลาละ นะครับ และเวลามีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หมายความว่ายังไง เอางี้นะ เรากลับเข้าไปใน QGIS แล้วก็ทีนี้ เรามี 5 วันที่เราดาวน์โหลดมานะ เป็น .tiff <coughs> แล้วมันเป็น .tiff ที่แยกกัน ทีนี้ เรามีเวกเตอร์ของจุดสถานีที่เป็นสีม่วงเนี่ย นะครับที่เป็นตำแหน่งของสถานีอุตุนิยมวิทยาที่เขาใช้เก็บข้อมูลนะครับ ใช้เก็บข้อมูลอุตุนิยมวิทยาของกรมอุตุเนี่ยนะเป็นสถานี วัดค่าอุตุนิยมวิทยานะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี ค่าฝน โอเค แล้วเราต้องการรู้ว่าแต่ละจุดเนี่ยสมมติจุดนี้ 5 วันเนี่ยในแต่ละวัน ฝนสะสมเนี่ยมีค่าเปลี่ยนแปลงยังไงในช่วงพายุโพดุล แล้วถ้ามันมีจุดเดียวก็ไม่น่ามีปัญหา แต่ทีนี้มันมี 78 จุด ทั่วภาคเหนือตอนบน เราจะทำยังไงนะ โอเค <coughs> อันนี้ ทั้ง 5 ใส่เข้าไปนะ เราไปที่ layer เราจะพบว่า 1 จุดนะครับ 1 จุดเนี่ย 1จุดจะมี 5 ข้อมูล นะฮะเดี๋ยวเราลอง i ดู i ตัวนี้ กด i เข้าไป identify all 1จุด 1จุดเนี่ย Geovanni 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 เนี่ยมี 5 ข้อมูล 1 2 3 4 5 นะก็คือ band ที่ 1 เนี่ย วันที่ 0 ก็คือวันที่ 29 เนี่ยมี 9.4 วันที่ 30 มี 5.3 มิลลิเมตรต่อวันนะครับ วันที่ อะไรเนี่ย31 มี 2.8 มิลลิเมตรต่อวัน แล้วก็วันที่ 1 มี 6.8 วันที่ 2 มี 7.4 มิลลิเมตรต่อวัน นะ เราต้องการเอาตัวเนี้ย save ออกไปเป็นไฟล์ เพื่อที่จะเอาไปวิเคราะห์ต่อ โดยที่อันนี้คือ 1 สถานี แต่เรามี 78 สถานี มันจะต้องมี 78 ไฟล์ นะครับ ในกรณีนี้เรามีโจทย์ตัวอย่างอย่างนี้เราจะทำยังไง นะ มันก็มีวิธีหนึ่งก็คือ ผมได้ทำโค้ดไว้นะ <coughs> ได้ทำโค้ดไว้นั่นก็คือ เราจะต้องทำการ loop นะครับ loop มันจะมี loop ใหญ่อยู่ loop เดียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอซูมก่อน loop ตัวนี้ loop ตัวนี้เราจะต้อง loop อันแรกก็คือ loop เวกเตอร์ก่อน เวกเตอร์คือ loop จุดทั้งหมดนะครับ จุดทั้งหมด loop จุดทั้งหมดนะครับ 78 จุดเนี่ยนะโอเค เรา loop feature loop ทั้งหมด แล้วเพื่อที่จะได้ในแต่ละ loop เนี่ยเราจะได้ค่า x y คือค่าสถานี นะครับ x y แล้วจากนั้นก็นำค่า x y มาสกัด นะฮะสกัด โอเค เมื่อเราได้ค่า x y ปุ๊บ เราก็เอาค่า x y มาสกัด สกัดอะไร สกัด 5 ข้อมูลตัวนี้นะครับ โดย 5 ข้อมูลตัวนี้เราสกัดโดยการ loop ในแต่ละครั้ง นะฮะ loop ในแต่ละครั้ง โอเค แล้วก็ loop ตัวนี้ loop ในแต่ละครั้ง นะฮะแล้วก็ เราก็ append มันเข้าไป ใน list ของผลลัพธ์ แล้วพอมันจบการ loop ในสถานีใดๆ สมมุติจบ loop สถานีนี้ ก็เอามา write เป็นไฟล์เลย นะครับ ทันทีหลังจากมันจบ loop นี้ เอามา write เป็นไฟล์ write เป็นไฟล์ มันก็สร้างทีละไฟล์ แล้วมันก็ไป loop อีกสถานีหนึ่ง แล้วก็ พอได้ค่า x y ของสถานีนั้นก็เอามา สกัดค่าฝน TRMM ของแต่ละวันนะครับแล้วเก็บไว้ใน list แล้วก็จากนั้นก็เซฟเป็นชื่อไฟล์ ของวัน ของสถานีนั้นๆจนครบ78สถานี นี่คือคอนเซ็ปต์ของมันนะฮะ ก็คือการผสมผสานจากคลิปแรกๆนะ 4-5 คลิปแรกของในเรื่อง TRMM เนี่ยนะครับจนมาได้การสกัด ข้อมูลนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเรามีค่า x ค่า y ค่า c แล้วก็ค่า t t หรือว่า time นั่นเองนะฮะนั่นก็คือ 4D var ก็คือ เป็นข้อมูลแบบ4มิตินะครับซึ่งมีมิติของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งทางด้าน atmospheric science หรือด้านบรรยากาศศาสตร์นะครับ หรือด้านภูมิอากาศนะครับซึ่งนักภูมิศาสตร์กายภาพได้เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างมากนะนำมาข้อมูลพวกนี้พวกเราได้ใช้อย่างมากถ้าเป็นเรื่องกายภาพนะครับ เราจะต้องจัดการข้อมูลพวกนี้ให้ได้ก็คือโอเคผมจะอธิบายตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่โค้ดต้นๆเลยแต่โค้ดเนี่ยจะมีให้นะฮะ มีให้ในลิงก์ใต้ description นะครับ ใต้ description โอเคเดี๋ยวผมเปิดดูก่อน เปิดให้ดูว่า ไม่ใช่เปิด อย่างพิมพ์ตรงนี้สอน PyQGIS ตรงนี้มันจะต้องเป็นเรื่องของ application PyQGIS ในการประยุกต์ใช้งานตัวนี้นะฮะ สมมติเราเข้ามา เราจะเข้ามาตรงนี้ show more แล้ว เนี่ยนะครับมันจะดาวน์โหลดตรงนี้ ดาวน์โหลดลิงก์ อยู่ตรงนี้นะฮะ เราเข้ามาก็จะมีทั้งข้อมูล นะครับข้อมูลแล้วก็ โค้ดที่อยู่ในนี้นะครับ ผมจะเอาไว้ให้นะฮะแต่ส่วน ในเรื่องข้อมูลที่มันดาวน์โหลดได้ในเว็บอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดาวน์โหลดของเราเองได้นะครับแล้วก็ แต่ข้อมูลเดี๋ยวสถานีเดี๋ยวเอาให้นะฮะ กับขอบเขตอะไรพวกนี้เดี๋ยวลองเอาให้นะ โอเคครับ อันดับแรกเราก็ import os fnmatch gdal ตรงนี้ไม่ใช้ นะฮะจากนั้นก็กำหนด path ที่เก็บ ข้อมูล TRMM ที่เราดาวน์โหลดมาฝนรายวันนะ จากนั้นก็ใช้ list comprehension นะฮะเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เพื่อที่จะ return ไฟล์ที่ลงท้ายด้วย .tiff เอาไปเก็บไว้ใน list ที่ชื่อ fn แล้วจากนั้นก็ใช้ pattern ที่ชื่อ g ขึ้นต้นเนี่ยนะครับลงท้ายด้วย tiff เนี่ยในการกรองก็คือใช้ฟิลเตอร์โดยใช้ Fn match ตัวนี้นะฮะในการกรองโดยใช้ patch เราก็ได้ไฟล์เฉพาะไฟล์ที่เราต้องการก็คือไฟล์ 5 ไฟล์เนี่ย แล้วจากนั้นก็อ่านค่าจุดสถานีเข้ามาเก็บไว้ใน p layer นะครับแล้วก็เราก็ get feature ซะเพื่อที่จะ loop feature loop ของเรา loop นอกที่สุดก็คือ loop feature feature อะไรก็คือ feature ของสถานีเวกเตอร์ตัวนี้ 78 สถานีนะ แล้วจากนั้นเราก็ get ค่า x y ผ่าน geometry โดยที่ assign มันให้มันเป็น point นะ โดยไอ้ point เนี่ย x y ที่มันเป็น point เนี่ยมันจะถูกไปใช้ใน sample ตัวนี้ นะเพื่อที่จะสกัดค่า r layer นะครับ r layer ได้มาจากไหน r layer ได้มาจาก ไอ้ trim ตัวนี้นะครับ path to tiff เนี่ย นะครับเราตั้งไว้ path to tiff ในไฟล์นี้ โอเค QGIS path to tiff path to tiff คือตรงนี้นะครับนั่นก็คือ path trim บวกกับชื่อไฟล์ ก็เป็น path to tiff นะครับเป็น string ตัวหนึ่ง เราได้ r layer แล้วก็เราก็สกัด r layer ตรงนี้ด้วย sample sample นี่ก็ได้มาจาก xy ตรงนี้ QGIS point xy แล้วจากนั้นเราก็ นะครับเราก็ append เข้าไปใน list ตัวนี้ โดยตรงนี้เป็น ต้องการเอาชื่อไฟล์นะต้องการเอาชื่อไฟล์ โดย slicing เอาวันปีเดือนวัน นะครับ ตรงนี้ ปีเดือนวันเข้ามาใส่ใน list แล้วคอมมาด้วยค่าพิกัด x ค่าพิกัด y แล้วก็ค่า one one คือ return จากตรงนี้ก็คือ ค่าพิกเซลนะครับค่าฝนสะสมที่อยู่ในพิกเซลของ trim นะ ในแต่ละวันแล้วก็ append ด้วย เครื่องหมายตัวนี้ backslash n เพื่อที่จะ เอาเก็บไว้ใน rain 1นะฮะแล้วเราจะ write rain 1นะครับ write rain 1เนี่ยโดยที่ เราทำการ ตรงนี้นะครับทำการตั้ง output ของเราเป็น text file text file แล้วจากนั้นก็ write ออกไปนะครับ write เป็นทีละไฟล์ทีละไฟล์เดี๋ยวเราไปดูที่เก็บของเราที่เก็บของเราชื่อ temp นะฮะ temp ตรงนี้ นะเวลาเดี๋ยวเราดูเวลาล่าสุด 19:23 ตอนนี้ 19:37 เดี๋ยวมันจะสร้างเป็นไฟล์ ทั้งหมด 78 ไฟล์ให้เรานะ โอเค เมื่อกี้ผม uncomment ตรงนี้ไว้ save ไป นะ <coughs> เนี่ยมันกำลัง process อยู่ ในแต่ละรอบทีนี้เนี่ยมันหลายรอบมันก็เลย not response อันนี้รอแป๊บหนึ่งนะฮะ แต่แล้วเสร็จละ โอเค นี่ ก็คือถ้าเราขึ้นไปตรงนี้ในแต่ละรอบสกัดค่าฝนจุดเท่านี้ อันนี้ก็คือค่าที่สกัดได้ คือจากตรงนี้นะครับจากตรงนี้ ดังนั้นเมื่อเสร็จสิ้นก็ปริ้นตรงนี้ อันนี้ในแต่ละ สถานีนะ แต่ละสถานี สกัดค่ามานะครับสกัดค่ามา ตรงนี้ จนถึงสถานีที่78อันนี้คือ77 base zero อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นการสกัดนี่เราไปดูผลลัพธ์นิดนึง เห็นไหมฮะ เวลานี่เป็นเวลาที่คำนวณได้ตอนนี้ 19:37 นะครับนั่นก็คือ1นาทีที่แล้วเนี่ยมันก็ทำการ สกัดค่าให้เราในแต่ละสถานี ใน1ไฟล์ก็จะมี นะครับค่า ตรงนี้ตัวแรกก็เป็นปีเดือนวัน นะครับแล้วจากนั้นก็เป็น ค่าพิกัด x y โอเคมันอาจจะซ้ำหน่อยครับตรงนี้อันนี้ นี่เป็นการสาธิตนะฮะ แล้ว ข้างหลังเนี่ยเป็นค่าฝนรายวันมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร per day หรือ mm มิลลิเมตร ต่อวันนะครับต่อวัน อันเนี้ยเราก็เอานำไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับวิเคราะห์ต่อได้ เช่นเราจะหาความสัมพันธ์ ระหว่างสถานี นะฝนสถานี ในจังหวัด เชียงใหม่กับเชียงรายเนี่ยมีความสัมพันธ์กันขนาดไหนหรือว่ามี lag คือมีความล่าช้าเกิด lag correlation ไหม นะครับระหว่างที่พายุมาเนี่ย นะ ซึ่ง ฝนแต่ละตัวเนี่ย แต่ละสถานีก็จะบอกให้นะครับมันจะทำให้เข้าใจถึงลักษณะการเคลื่อนที่ของฝน นะครับได้อีกมิติหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวอย่าง ครับ ขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ